อ้อมเชือกเขาเอาออกมาวางใส่พร้อมยัง ฝ่ายพอดีพร้อมยังเอาขาถุงไว้ตามต้องเทหรอกขาถุงไว้มันมีไส้อยู่แล้ว
มาใส่
ขอให้รู้ว่า
เอา
ไล่ไปไล่ไป X S S M อะไรเนี่ย L X L ไล่ไปเลย
วันนี้ เรามาทำ กิจกรรม
เปิดปากไว้นะ
บรรจุบีฟ
ไล่เลี้ยงไส้เลี้ยงไส้ไหม
แล้วก็เสื้อ
ไม่แล้วเขียนหน้าถุงไว้เลยพี่เราเขียนหน้าถุงไว้เลย
ที่จะ ส่งมอบให้กับผู้สมัครเข้าวิ่งในวันที่
เอ้ยนั่น
สี่กันยายนสองพันห้าร้อย
อ๋อโอเค เอาเอาฟันลันก่อนเด้อ
หกสิบห้า นะครับในกิจกรรมศรีธานีมินิมาราธอนนะครับ
ผู้ชายใช่ไหม
ก็ทีมงานพลายสางเรานะครับ
ใช่ป่ะครับ
อ่ะ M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 
พี่ๆนะครับ
M M
ก็ มาช่วยกันนะครับในวันเสาร์นะฮะ
เอามาโนดไปประจำตรงนู้น
อันนี้
ประจำตรงเขียนซอง
เดี๋ยวผมขอเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมอันนี้ มาดูเสื้อก่อนอันนี้เสื้อเสื้อของอะไรโชว์หน่อยก็เลยอ่ะ เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
ห้ากิโลห้า ปากกา
นี่ห้า fun run นะครับสีสีฟ้า fun run อันนี้จะเป็นแผนกมันมีบรรจุเสื้อกับบีฟนะครับเดี๋ยว ตรงนี้จะเป็นเขียน ตรงนี้จะเป็นเขียนซองนะครับ สำหรับคนที่จะ
อ้าว
มารับเองแล้วก็
M ศูนย์ศูนย์หนึ่ง S
ส่งให้นะครับ
M ศูนย์ศูนย์หนึ่ง S
นี่ขั้นตอนนะครับ
S อ้อมใหญ่พันโอนก็เสือ
แรกมาจากท่านอาจารย์โยธินก่อนนะครับ
เอ่อเฉพาะพันลันนะสีขาวนะ
รัน ต่อมาก็จะเป็น
M ศูนย์ศูนย์หนึ่ง S แม็กซ์ยี่มันนี่
ไม่เช็คก่อนหรอว่ายอดเท่าไหร่
ยิบนี่เลย
เอฟจ้า
M A
S ส่งให้แม็กเลย
นี่ก็มาที่
เอาแต่หนึ่ง
คุณปูสยามนะครับ ก็บรรจุบีฟแล้วก็
พอจะไป อ่าหาอาชีพเสริมเป็นพวกพัสดุ ส่งของได้ไหมครับเคอรี่โคลงเคอรี่
<laughs> เป็นเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะ
โรงงานอะไรนะ โรงงานโยคินจำกัดครับผม
<laughs>
อันนี้คือบอส
บอสโย นี่ก็อันนี้รับเองไหมเนี่ยหรือว่าไง กันระยะมานี่จะเป็น
รับเองไหม อันนี้รับ
อ๋อส่งส่งอันนี้คือพี่
ส่ง
ส่งอ่ะ
บอกคือส่งนะ
ส่งมา
ส่งเอากัลยา บรรจุไป
สิบหกแปด
อันนี้คือบรรจุส่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากกาเคมีอยู่ไหนนะ
แปด
เอ็กซ์ แอล ที่แยกไว้สองตัวคืออะไร
เดี๋ยวตะโยหาปากกาก่อน
เนี่ยแหละ
ซอง แปดเพราะมันต้องไปเรียงใส่ในกองนู้น นู่นน่ะนู่นน่ะไปวางไว้อย่างนั้นไม่ได้ต้องเอามาเรียงกัน
บอสบอสสั่งนะบอส บอสโยครับ
ไปวางไว้เนี่ย
แปดเนี่ย
เลขแปดตัวใหญ่เลย
อืม
อ่าโอเคเอาศูนย์ศูนย์หนึ่งใส่ไป
ครับ นี่ก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ มีขั้นตอนนะครับ แล้วก็
เอ็ม ศูนย์ศูนย์สี่
อืม
เสื้อ เอ็กซ์ แอล
อีกซองนะครับ
อันนั้นกล่องไปก่อนใช่ไหม
จากนั้นก็จะ
นะ
สู่ขั้นตอนเรียงนะครับลำดับของ เสื้อนะครับ
เอ็มศูนย์ศูนย์สี่เสื้อ เอ็กซ์แอล
เพื่อจะให้บริษัทนี้แหละ นะครับมารับจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
เอ็ม เนี่ย
น่าจะถึงภายใน
เอ็มเบอร์เบอร์
สามวันนะครับ
เอ็มศูนย์ศูนย์สี่คือเบอร์เสื้อคือ เอ็กซ์ แอล
ส่ง
บีบ
หมายเลขสิบห้ากาย สองสิบห้า
โรงงานเถื่อน นี่นี่คือพนักงานพม่านะครับ
น้องเองช่าง
แม็กใส่นี่แล้วเนาะใส่
อันนี้ได้มาจากเวียดนามอันนี้ได้มาจากพม่า ส่วนนี้เขมร บอสนี่มาจากประเทศจีน
เอ็ม ศูนย์ศูนย์หก
เอ็มศูนย์ศูนย์หกเบอร์อะไร
เสื้อ L
เอามา
โอเคครับเดี๋ยวไปบรรจุก่อน บรรจุซองก่อนนะครับ
เสื้อ L
เดี๋ยวมาดูว่า
สองสี่สิบ
ต่อไปจะไปต่อไปจะไปดูของมินิมาราธอนนะครับบรรจุประมาณ สองร้อยได้ไหมท่านบอสบอสสองร้อยได้ไหม
สองสี่สิบ
fun run เท่าไหร่สองร้อยไหม
บลู
ไม่รู้ เยอะเหมือนกัน
มันมันมันเยอะอยู่แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราเลือกที่จะแพ็คอันที่จัดส่งก่อนไง
โอเค
เอ็ม ศูนย์ศูนย์เจ็ดแม็ก
เดี๋ยวไปดูมินินะครับ
เสื้อ L
ส่วน fun run นี่ก็น่าจะใช้เวลาไม่เกินสองชั่วโมงน่าจะเสร็จนะครับ
เอ็มศูนย์ศูนย์เจ็ดเสื้อ L
<laughs> อ่าพูดไทยได้ไหมครับ
พูดไม่ได้
สองสี่สิบสาม
เป็นคนเขมร
เป็นคนเขมรเนาะ
เป็นคนเขมรบ้านทำงานกับบอส
บอส
จะทำงานไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
สองสี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ใช่ ด้านหลังนี่ตาย
วันหนึ่งวันละสามร้อย
วันละสามร้อยนะ
วันละสามร้อย แต่ถึงห้าโมงเย็นก็จะก็จะไปเป็นโอทีแล้ว
เราจะทำแบบ กล่องสุ่มไหมเอา
มาต่อนะ
มาใส่
ต่อนะ เอ็ม ศูนย์ศูนย์เก้า
เออ
เสื้อ M
ไม่พอครึ่งเลย
ผู้หญิงเยอะ ผู้หญิงเยอะ
อันนี้ผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
ผู้หญิงฟันรันน่ะเยอะ
โมโหด้วย เออ
นี่ fun run ผู้หญิง
เออเนี่ยรอยยี่หกเนี่ยผู้หญิงฟันรันรอยยี่สิบหกอ่ะ
บีบของผู้หญิงนะครับ นี่สปอนเซอร์เยอะแยะ
หนึ่ง
นี่ fun run
หนุ่ยหนุ่ยก็ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สองมาเลย
สาธุ
เอ็มตามตามมือเลยด้วย
ไปสั่ง
กินออกมาในกองข้างหน้าก็สิว่า
ว้ายหลายแท้ อย่างไรเข้าใจแล้วไงเข้าใจระบบงานแล้ว
เออ
มันเข้าระบบแล้ว
เขาระบบแล้ว
มันคือเข้า
ตอนนี้สายพานผลิตรันไปแล้ว F ศูนย์ศูนย์สอง
เริ่มนะครับเป็น
F ศูนย์ศูนย์สองเสื้อ เอ็ก เอส
fun run ของ women
เอ็ก เอส
เป็นผู้หญิงนะครับ
เอ็ก เอส
ระยะกี่กิโลเนี่ย
อันไหน ของอันนี้ไหม
สองเก้า
สนุกสนานนะ fun run ห้าห้ากิโล
สองเก้า
สองเก้า
ตายตายอย่าไปสนใจเขาตายของตายสองเก้า
อะไรนะ ยี่สิบเก้า
โอเคนะครับ
เก้า
สองเก้า
สองเก้า
บอสบอสบอสอย่าเสียงดังบอส
สองเก้า
ถามบ่อยบอสโมโหเฟี้ยงปากกาเฟี้ยงเลขมานี่เลย
อย่าไปสนใจเขา ดูของเจ้าของอย่างเดียว